รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง ช่วง Friday Special Talk โดยสุขุม ธรรมมณีวงศ์และยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทไทยเรนนาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัด สวัสดีครับพี่ขุมครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
พี่ขุมทันยุคนี้หรือเปล่าที่ก็บอกว่าร้อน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 จริงๆนะจ๊ะอย่างนี้ถ้าอยากคลายร้อนคลายร้อนต้องแป้งตางูทันไหมพี่ทันไหม
โอ้โห ทันสิครับนี่ยังใช้อยู่เลยนะพี่ยุทธก็ออกใหม่แล้วเป็นสีดำขวดกระป๋องสีดำนะ
เหรอ อ้าวเหรอพี่เฮ้ยทำไมผมไม่ทันน่ะ
พี่ยุทธอายุน้อยไงอายุน้อย
ไม่ทันแต่ร้องได้นะ ร้องได้นะแล้วยังไงเนี่ยอากาศมันร้อนๆแบบนี้แล้วนี่วันนี้1 เมษายนเริ่มต้นหน้าร้อนแล้วก็เป็นช่วงปิดเทอมอยู่ด้วยเนี่ยวันนี้มาคุยอะไรกันดีพี่ขุม
ครับ ชวนเที่ยวพี่ยุทธ
ชวนเที่ยวเหรอ
หน้าร้อนแบบนี้พี่ยุทธและอยู่ในช่วงปิดเทอมด้วยเข้าเดือนแห่งเทศกาลสงกรานต์ของไทยด้วย
ฮะ สงกรานต์ที่ต้องช่วยกันประหยัดน้ำด้วยใช่ไหม
ใช่ครับประหยัดน้ำไว้ให้ชาวนาปลูกข้าว <laughs> ครับ
ดีครับนะประหยัดน้ำให้ชาวนาปลูกข้าวเราสามารถเล่นสงกรานต์ได้นะครับโดยไม่ต้องสาดสาดสาดเพราะตามประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมของเราเนี่ยแค่ปะพรมใช่ไหมพี่ขุม
ครับครับ ครับ ใช่ครับพี่ยุทธ
โอ้ไม่ใช่ศาสตร์นะแต่ว่าที่จะมาชวนคุยวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับชวนเที่ยวใช่ไหมพี่
ครับ พี่ยุทธเราอย่างนี้ดีไหมผมเสนอนะครับท่านพี่ยุทธครับท่านผู้ฟังครับเรามีเทศกาลสงกรานต์และเป็นช่วงที่ปิดภาคฤดูร้อนของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับ
รู้ดีพวกนักศึกษาเนี่ยพี่จะรู้ดี
แน่ใช่เลยเพราะลูกผมเป็นนักศึกษาอยู่
<laughs> ออกตัวออกตัว
<laughs> เราชวนเที่ยวให้เข้ากับงานของที่ทางททท.สนับสนุนอยู่ไหมพี่ยุทธกำลังโปรโมทอยู่เลย
อ๋อเที่ยวให้เข้ากับธีมการท่องเที่ยวของทางททท.ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ยุทธ
ปีที่แล้วเขามีเมืองต้องห้ามพลาด
ใช่
แล้วตกลงปีนี้เนี่ยมันธีมไหนล่ะพี่
ปีนี้มีสองธีมนะพี่ยุทธ
ฮะ
มีสองเทศกาลที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราสนับสนุนอยู่คือการท่องเที่ยวแบบ12เมืองต้องห้ามพลาดพลัด
12 เมืองต้องห้ามพลาด plus ก็คือเอาโครงการปีที่แล้วเนี่ยไปบวกเพิ่มใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับพี่ยุทธจริงๆแนวทางเนี่ยเขากระจายนักท่องเที่ยวจากเมืองหลักสู่เมืองรอง
อ๋อแล้วยังไงแล้วมัน plus ยังไงอะพี่
โอ้พี่ยุทธคือเหมือนยกตัวอย่างนะพี่ยุทธครับว่า
อ่า
สมมติถ้าเราไปเที่ยวจังหวัดน่านพอเราไปเที่ยวน่านเสร็จปุ๊บเมืองรองของน่านที่น่าเที่ยวเนี่ยก็ยังมีอีกที่ยังแนะนำแล้วเรามองข้ามไป
เมืองอะไรอะ
เราก็ต้องไปเที่ยวจังหวัดต่อไปพี่ยุทธที่ต่อจากน่านไป
น่านก็ต้องแพร่สิใช่ไหม
ใช่เราก็ต้องไปแพร่นะครับพี่ยุทธ
อ๋อ อันนี้พูดในฐานะคนชอบเที่ยวใช่ไหม
ไม่ใช่ชอบเที่ยวด้วยนะผมแต่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเต็ม 100% เลย
อ๋อ กลัวคนเข้าใจผิด
ธุรกิจรถเช่าเนี่ยก็หนึ่งในส่วนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
เป็นคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ด้วยนะ
ใช่พี่ยุทธ
เมืองต้องห้ามพลาดเนี่ยมี12จังหวัดแล้วเมืองต้องห้ามพลาด
ครับ
plus เนี่ยตกลงมันก็จับคู่จาก12บวกกับอีก12ก็เป็น24ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่พี่ยุทธครบทั้ง4ภาคเลย
ไหนพี่ลองจับคู่ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมพี่
ผมยกตัวอย่างนะพี่ยุทธนะสมมติถ้าเราไปลำปางเราก็อย่าพลาดนะครับที่จะไปเยี่ยมลำพูนแน่
คู่ไหนบ้างเนี่ย ลำปางคอนเซปต์เมืองก็คือลำปางเมืองที่ไม่หมุนตามกาลเวลาใช่ไหม
ครับครับส่วนลำพูนนี่ก็จะเป็นพระธาตุเด่นพระลอดขังลำไยดังกระเทียมดีประเพณีงามจามเทวีศรีหริภุญชัยเห็นไหมพี่ยุทธ
โอ้โห ถามจริงถามจริงท่องนานไหมเนี่ย
โอ้นี่อ่านจากชีททีมงานเลยครับ
โอ้โหนะอันนี้คู่แรกนะครับลำปางแล้วก็ไปลำพูนนะ
ครับ ครับพี่ยุทธ
และอย่างเมื่อกี้อะไรนะน่านน่านนี่คือกระซิบรักเสมอดาวใช่ไหม
ใช่ใช่เลยใช่เลย
เชื่อมโยงไปไหนนะน่านอ่ะ
แต่ ไปแพร่พี่ยุทธ ไปจังหวัดแพร่อย่างบุรีรัมย์เนี่ยเขาก็ชวนไปสุรินทร์ต่อนะพี่ยุทธอย่างจังหวัดเลยก็ชวนไปชัยภูมิสมุทรสงครามก็ชวนไปนครปฐมเห็นไหมพี่ยุทธอย่างชุมพรก็ชวนไประนองต่อถ้าสังเกตดีๆแล้วเนี่ยการวางแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวของ12เมืองต้องห้ามพลาดพลัสเนี่ย
นะ ครับ
คือการดึงจากเมืองหลักเข้าสู่เมืองรองอีกทีหนึ่งพี่ยุทธ
ผมว่าเก่งนะทททใช่ไหม
โอ้เก่งสิครับทททนี่พี่ยุทธทราบไหมครับว่าท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่าทททนี่เปิดมากี่ปีแล้ว
โอ้เท่าไหร่ผมรู้แต่ว่านานแล้วอะพี่
56 ปีนะครับครบปีที่56เมื่อ18มีนาคมที่ผ่านมานี่เองพี่ยุทธเพราะฉะนั้นก็ทททของเราก็มีความชำนาญและผลักดันในการวางแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวให้คนไทยเที่ยวไทย
โอ้ น่ะ ธีมเมืองต้องห้ามพลาด plus เนี่ย
ครับ
12บวก12เป็น24 เมืองไหนบ้างที่ไหนบ้างที่พี่ขุมมีโอกาสไปสัมผัสด้วยตัวเองเอางี้ก่อน
ครับ เอางี้เลยนะพี่ยุทธนะผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยไปมาเกือบทุกที่เลยอ่ะพี่ยุทธ
จริงฮะ
พอผมทำรถเช่าอ่ะผมก็ไปเปิดสาขาเชียงใหม่
อ๋อ
นครศรีธรรมราชผมไปทั่วเลยพี่ยุทธ
ที่มาคุยให้ฟังว่าช่วงนั้นที่บ้านโทรตามเช็คถี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่ยุทธ
ไป
เราไปทำธุรกิจครับเราขยันทำงานเลี้ยงครอบครัว
โอ้ อย่างตรังเนี่ยที่ได้ชื่อว่าเป็นยุทธจักรความอร่อยพูดถึงจังหวัดตรังนึกถึงอะไรครับพี่ขุมครับ
ครับ ครับ ก็ต้องคิดถึงหมูย่างพี่ยุทธ
หมูย่างแล้วก็เค้กเมืองตรังใช่ไหม
ใช่
แล้วก็จะเชื่อม
พอไปตรังเสร็จปุ๊บเขาก็แนะนำว่าพี่ยุทธถ้าเราไปจังหวัดตรังนะก็แวะจังหวัดสตูลกันหน่อยนะ
อ๋อเชื่อมโยงไปยังสตูลท่องเที่ยวด้วยอาหารอร่อยขึ้นชื่อของพื้นถิ่น
ใช่ ใช่ครับสง บสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์แน่เห็นไหมนี่ที่ถามมาทุกสโลแกนเลยพี่ยุทธผมรู้หมดเลย
โอ้โห <laughs> โอ้ท่องเพียบเลยเนี่ย <laughs> ท่องเก่งนะนี่เป็นธีมแรกนะครับเมืองต้องห้ามพลาด plus นะครับ
ครับ
12 จังหวัดบวกอีก12 จังหวัดเป็น24จังหวัดนะครับโห
ใช่เลยพี่ยุทธครับ
เข้าคู่กันเป็นอย่างดีเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ชอบเมืองไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนั่ง low cost ไป ถ้าไม่เอารถไปก็ไปเช่ารถต่อเนี่ยขับเที่ยวอันนี้สนุกสนานเลยนะครับ
ครับ ครับ
นอกจากเมืองต้องห้ามพลาด plus แล้วพี่ขุมยังบอกว่าถ้าเราจะไปท่องเที่ยวตามธีมของทางทททเนี่ยมีอีกโปรเจกต์หนึ่งด้วยใช่ไหมพี่
โอ้อันนี้ก็น่าสนใจนะพิยุทธ์อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวเลยแล้วไปมาหลายที่แล้วด้วย
ตกลงโปรเจกต์นี้มีชื่อว่า
เขาเล่าว่
เขาเล่าว่า
า 24 แหล่งท่องเที่ยวผ่านวิถีการเล่าเรื่องครับพิยุทธ์
อ๋อเดี๋ยวนะโปรเจกต์แรกมันนับเป็นจังหวัดใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าโปรเจกต์เนี่ยเขาเล่าว่าอันนี้เป็นเมืองเป็นจุดๆไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมพี่
ใช่ครับพิยุทธ์คือทางททท.บอกว่ามันเป็นการเที่ยวมิติใหม่ที่ให้มีการท่องเที่ยวแบบเชิงลึกมากขึ้นผ่านกลยุทธ์แบบการท่องเที่ยวแบบ4มิติ
อ๋อ อืม เป็นกลยุทธ์ท่องเที่ยวแบบ4มิติเหรอพี่
ครับมิติที่1คือการเที่ยวแบบเข้าไปรับรู้มิติที่2คือการเที่ยวแบบเข้าไปเห็นด้วยตัวเอง
อืมอืมอืม
มิติที่3คือการมีส่วนร่วมกับเรื่องที่เขาเล่ามามิติที่4คือเข้าไปถึงสถานที่เพื่อให้รับรู้ทั้ง3มิติ
โอ้โหนี่คือกลยุทธ์ท่องเที่ยว
นี่เป็นไงพี่ยุทธ
แบบ4มิติเลยนะเนี่ย
ใช่
อ๋อคำว่ารับรู้ก็หมายถึงว่าไปรับรู้เรื่องราววิถีและก็ความเชื่อแบบไทยๆ
ใช
ที่น่าส่นใจในพื้นที่ท่องเที่ยวนั้นๆใช่ไหมพี่
ใช่ว่าทำไมเขาถึงเล่าแบบนี้เราไปรับรู้เรื่องราวของเขาหน่อย
อ๋อ แล้วที่บอกว่าอะไรอ่ะเข้าไปเห็นเนี่ยคืออะไร
ก็ได้เข้าไปสัมผัสพี่ยุทธ
อ๋อเขา
เขาเล่ามาเสร็จปุ๊บเราพอเรามีเรื่องเล่ามาจากที่บอกว่าเขาเล่าว่า
เราก็ไปถึงที่เลยใช่ไหม
เราก็ไปถึงที่เพื่อที่เข้าไปเห็นซะหน่อยว่าเขาเล่าว่าเพราะ
อ๋อเพราะอะไรนะ
เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่เราเข้าไปเห็นแล้วเราก็เข้าไปมีส่วนร่วม
ร่วมคือร่วมสัมผัสธรรมชาติแล้วก็สัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนใช่ไหมพี่
ใช่กับสิ่งที่เขาเล่ามาว่าเรื่องราวและวิถีชีวิตแบบความเชื่อของคนไทยแบบนั้นเนี่ยเราเข้าไปมีส่วนร่วมหน่อย
อ๋อพอรับรู้พอเข้าไปเห็นพอเข้าไปมีส่วนร่วมแล้วเนี่ยมันจะให้เข้าไปสู่จุดที่บอกว่าเป็นการเข้าถึงใช่ไหมพี่
ถูกต้องเลยพี่ยุทธโอ้โหพี่ยุทธนี่เก่งมากเลยครับให้คะแนน10คะแนนเต็มเลยพี่ยุทธ
โอ้ โห โน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แต่แล้วเขาเล่าว่านี่มีที่ไหนบ้างล่ะเนี่ย
ผมยกตัวอย่างพี่ยุทธเอาแบบที่ผมเคยไปนะ
เออเออเออ
เอาแบบสัมผัสมาแล้วแต่ผมอยากจะชวนพี่ยุทธไปที่นี่ดีกว่า
เอาที่ไหนมา
ผมอยากชวนพี่ยุทธไปเมืองลับแล
เมืองลับแลนี่ต้องเป็นอุตรดิตถ์ใช่ไหมพี่
ถูกต้องพี่ยุทธ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เมืองลับแลอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
ที่นี่เขาเล่าว่ายังไงครับ
เขาเล่าว่าห้ามโกหกพี่ยุทธเพราะฉะนั้นพี่ยุทธไปกับผมเนี่ยผมถามแล้วพี่ยุทธโกหกผมไม่ได้เลยนะเนี่ย
เท่ากับที่เราคุยกันปกติเนี่ยเราคุยกันไม่ได้เลยใช่ไหม
คุยไม่ได้แล้วต้องคุยเรื่องจริงหรือไม่พี่ยุทธก็ต้องปฏิเสธที่ไปกับผมเลยนะ
<laughs> โอ้เมืองลับแลใช่ไหม
ครับเขาบอกว่าเมืองลับแลเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่เป็นเมืองของการเข้าไปถึงของเมืองของคนดี
อืม
เมืองที่ถือวาจาสัตย์เป็นหลักใครประพฤติผิดและไร้ซึ่งวาจาสัตย์เนี่ยจะถูกขับออกจากเมืองไปในอดีต
ถ้าเกิดว่าเราจะทำธุรกิจหรือมีเพื่อนเราก็จะวัดความจริงใจของเพื่อนวัดความตรงไปตรงมาของคู่ค้าเนี่ยเราก็ชวนไปที่นี่ก็ได้ใช่ไหมพี่
ครับ นี่แหละนี่ผมจะต้องพาพิยุทธไปเป็นที่แรกเลย
ถ้าเขาไม่ไปกับเราเราก็ไม่ต้องยุ่งด้วยเลย
ถ้าเขาไม่ไปเราก็ชัดพี่ยุทธ ก็แสดงว่าชั
<laughs> ชัดเลย
ดเลยชัดเลยได้ชวนพี่ยุทธไปไม่ไปนี่ชัดเลย
ชัดเลยว่าเขา ตรงไปตรงมากับเราเป็นอย่างยิ่งเลยใช่ไหม
ว่าเขาโกหกมาตลอด
ที่แรกนะฮะอันนี้ที่เมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะ
ครับ
แล้วมันมีทั้งหมดกี่ที่เนี่ยพี่
โอ้โห24นะพี่ยุทธ24แห่งท่องเที่ยวครับ
เอาภาคเหนืออีกสักที่ได้ไหมพี่เอาเที่ยวฮอตๆนะ
ภาคเหนืองั้นเอาไปจังหวัดเชียงรายไหม
โอ้เชียงรายมีอะไรอ่ะ
ประตูผาบ่อง
ประตูผาบ่อง
ดอยผาตั้งอำเภอเวียงแก่ง
เฮ้ยผมเพิ่งดูในเน็ตเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปแบบดูละเอียดได้เปิดผ่านๆนะมีอะไรที่นี่อ่ะพี่
เขาเล่าว่าที่เนี่ยคือประตูรักแห่งขุนเขารักแท้จะต้องเดินทางไปค้นพบที่ที่เป็นหินผาแข็งแกร่งนิ่งสงบเป็นล้านปีถือว่าเป็นแหล่งสะสมพลังงานถ้าเราเดินผ่านถือว่าเราจะมีความรักที่หนักแน่นดังขุนเขา
อื้อหื
เป็นไงพี่ยุทธเป็นไง
อ โอ้โหซึ้ง <laughs> ซึ้ง
ซึ้งไหมซึ้งไหมนี่
ซึ้งจริงนะ จะมีประตูรักแห่งขุนเขาความรักของเราก็จะหนักแน่นดังขุนเขาใช่ไหม
ดังขุนเขาที่จังหวัดเชียงรายพี่ยุทธ
โอ้นี่คือประตูผาบ่อง
ครับ
ที่ดอยผาตั้งอำเภอเวียงแก่นนะฮะ
ครับ
ที่จังหวัดเชียงรายนี่คือประตูรักแห่งขุนเขา
ครับ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยพี่ไปมาแล้วใช่ไหมพี่
ไปแล้วพี่ยุทธนี่คือที่ยกตัวอย่างที่พูดมาคือแนะนำครับว่า
อันนี้ก็ไปเหรอเนี่ย โอ้โห
เมืองไทยมีที่ท่องเที่ยวอีกเยอะ
อ๋อแล้วก็มีอีกที่หนึ่งพี่ขุมผมไม่รู้พี่เคยไปป่ะนะสะพานซูตองเป้อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนใช่ไหมพี่ใช่ไหมใช่ไหมที่เขาบอกว่าเป็นสะพานอธิษฐานความสำเร็จอ่ะ
ครับพี่ยุทธ ครับ อ๋อเคยได้ยินครับพี่ยุทธสะพานอธิษฐานสำเร็จสะพานซูตองเป้อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
อ๋อ เขา อ่า เขาบอกว่าอะไรนะก่อนจะทำการใหญ่ก่อนจะก้าวไปสู่ความสำเร็จใดๆให้ถามใจตัวเองซะก่อนว่ามีแรงศรัทธามากเพียงพอหรือเปล่าแล้วก็ให้ไปเดินที่สะพานแห่งนี้แล้วก็อธิษฐานใช่ไหมพี่ขุม
ครับ ใช่ครับอธิษฐานแต่จริงๆแล้วผมว่าอย่างนี้พี่ยุทธ
ครับ
เวลาเราเดินผ่านสะพานเนี่ยเขาทดลองจิตใจเรามีความมั่นคงแค่ไหนเราหวั่นไหวไหมเพื่อที่จะเดินผ่านสะพานที่มันยาวแล้วก็มีทิวทัศน์สูงมีความ
ทำไมอ่ะ อ๋อ
หวาดเสียวเวลาเดินที่ให้ดูว่าจิตใจเรานิ่งพอหรือเปล่า
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อเป็นการวัดความมุ่งมั่นตั้งใจ
ก็จะ ใช่ใช่ใช่แม้แต่อีกอันหนึ่งพี่ยุทธนี่อันนี้อยากจะคุยเป็นการส่วนอยากจะเล่าให้ฟังเองเลยพี่ยุทธไม่ต้องถามขอถามตัวเองเลย
อื ม ที่ไหน ที่ไหนพี่
อันนี้ไปสัมผัสมาด้วยตัวเองและชอบมากไปกันทั้งครอบครัวเลยพาคุณพ่อไปด้วยเขาหนุมานวัดใจ
อ่า อ่า เขาหนุมานวัดใจที่ไหนพี่
อ้าวหนุมานก็ต้องเกี่ยวกับลิงใช่ไหมพี่ยุทธ
ลพบุรีลพบุรีแต่รู้แค่นี้นะผมรู้แค่เนี้ย
ถูกต้องครับ เขาวงพระจันทร์ครับจังหวัดลพบุรี
เขาวงพระจันทร์จังหวัดลพบุรีมีอะไรเป็นช็อตเด็ดที่นี่ครับ
ครับ หากเราพาคนรักไปนะพี่ยุทธไปพิสูจน์ความรักแท้ของเราเนี่ยร่วมกันเดินขึ้นบันได
อืม อืม
3,790 ขั้นก็จะได้ทดสอบว่าเรามีความสมัครสมานสามัคคีที่จะเดินฝ่าฟันให้ครบ 3,790 ขั้นไหมผมไปเดินมาแล้วด้วย
โอ้โหเดินครบเหรอพี่
ครบครับแต่ใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมง
<laughs> โอ้นะ
โอ้ไปเดินมาแล้วจริงพี่ยุทธโอ้โหสวยครับสวยแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยแล้วขึ้นไปถึงก็มีเลี้ยงข้าวต้มมีไหว้พระไปถ่ายรูปคู่กับป้ายมาว่าพิชิตมาแล้วพาคุณพ่อขึ้นไปด้วย
นะ อ่า อืม อ่า เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในธีมเขาเล่าว่าของททท.
สถานที่แห่งไหนที่พี่ขุมของเราประทับใจและชอบมากที่สุดก็คือ
เขาหนุมานวัดใจครับ
เขาหนุมานวัดใจที่เขาวงพระจันทร์อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะฮะ
ครับ ใช่ครับไม่ไกลมากพี่ยุทธครับเดินทางสะดวกใช้เวลาเดินทางสัก2 ชั่วโมงนิดๆแล้วก็อย่างหนึ่งพี่ยุทธคือผมเห็นว่าปีนี้เป็นปีลิง
ครับเออใช่ใช่
แล้วก็เขาก็จะถือว่าข้างบนเนี่ยจะมีศาลเจ้าพ่อพระการอยู่ให้เราสามารถไปกราบไหว้ศาลเจ้าพ่อพระการได้เพื่อเป็นการเสริมพรเสริมพลังสำหรับคนปีลิงพี่ยุทธ
อืมอืมอืม อืม อ๋อเสริมดวงเสริมความเป็นสิริมงคลสำหรับคนเกิดปีวอกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
คนเกิดปีนี้เลยใช่ไหม
ใช่เลยครับพี่ยุทธ
อ๋อที่เขาหนุมานวัดใจเขาวงพระจันทร์อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเขาเล่าว่าระยะทางกับความยากลำบากพิสูจน์มิตรแท้และรักแท้เสริมพลังรักกันที่ลพบุรีเมืองลิงนะฮะ
ครับ ใช่ครับพี่ยุทธ
โอ้โหอันนี้พี่ขุมให้5ดาวนะฮะ
5 ดาวครับ
ให้5 ดาว
ได้ออกกำลังกายด้วยสวยด้วยอากาศดีด้วยและได้ไปไหว้พระด้วยไปไหว้ปีชงด้วยโอ้โหครบหมดเลยพี่
โอ้โหแหมอยากจะชวนคุยต่อกะจะคุยให้ครบ22โครงการให้มันถึงเที่ยงคืนไปเลยพี่ <laughs> แต่เวลาหมดอีกแล้วอ่ะโอ้โหนั้น
ครับพี่ยุทธแต่ขอทิ้งท้ายไว้หน่อยพี่ยุทธครับท่านผู้ฟังครับพี่ยุทธครับ
ฮะฮะ ครับ
ประเทศของเราเนี่ยเขาเพิ่งให้คะแนนแล้วก็เพิ่งจะเลือกกันมาว่าประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกประเทศอันดับคือรู้ๆกันครับประเทศอันดับหนึ่งคือประเทศเดนมาร์กอันดับสองคือสวิสแต่ของเราเนี่ยพี่ยุทธปีนี้ดีขึ้น1 อันดับนะ
อืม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 
ปี 58เนี่ยเป็นประเทศที่มีความสุขดีขึ้น1 อันดับจาก34เป็น33ห่างจากที่1แค่อีก32ครับพยายามกันหน่อย
ไม่ไกลเกินเอื้อมนะต้องช่วยกันใช่ไหม
ไม่ไกลเกินเอื้อมครับไม่ไกลเกินเอื้อม
อ้าวนะครับแล้วก็ในโอกาสที่หน้าแล้งหน้าร้อนนะครับเขารณรงค์ประหยัดน้ำกันเนี่ยพี่ขุมมีอะไรจะฝากไปยังคุณผู้ฟังที่รักของเราไหมครับเชิญครับพี่
ครับ ก็คงจะต้องเสริมนโยบายนะครับแล้วก็อยากจะสนับสนุนในการใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับในช่วงเทศกาลแบบนี้ก็คงขาดไปไม่ได้เพราะเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของเรานะครับ
เออ อ่า ครับ
เพียงแต่ว่าทุกครั้งที่เราจะใช้เล่นสงกรานต์กันก็ใช้ประใช้พรมใช้ประใช้พรมเพื่อที่จะเก็บน้ำไว้ให้เกษตรกรแล้วก็ชาวนาของเราได้ทำนาแล้วก็ทำการเกษตรให้รุ่งเรืองเจริญมีผลิตผลเยอะๆครับ
อ่า ดีครับดีครับนะอย่างพี่ขุมเนี่ยออกกำลังกายทุกวันก็จะเน้นการอาบน้ำวันเว้นวันเพื่อเป็นการประหยัดน้ำ
ผม นี่โอ้โหผมถ้าปีนี้ได้ถ้วยเนี่ยผมจะได้ถ้วยเลยนะ ได้โล่ประหยัดน้ำดีเด่นเลยครับเนี่ย
นะเอาละครับแหมคุยกันสนุกเลยเวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ศุกร์หน้านะพี่ขุมครับ
ครับผมครับ ครับพี่ยุทธครับเดี๋ยวหาเรื่องมาคุยกันใหม่นะพี่ยุทธนะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ยุทธครับ
ช่วง Friday Special Talk โดยสุขุม ธรรมมณีวงศ์และยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทไทยเร้นท์อะคาร์ คอร์ปอเรชั่นจำกัด รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึก รู้เท่าทัน ทุกเกมการเงิน ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง